สวัสดีครับผมวรพจน์ศิริกิจ หรืออาจารย์พจน์ อยู่บริษัทโปรตีนอะมิโน อาร์ แอนด์ ดี จำกัด นะครับวันนี้ได้เดินมาได้เดินทางมาที่ สวนของ นายกำไร ชวนชมนะครับเป็นเกษตรกร ปลูกมะม่วงนะครับแล้วก็มะม่วง นอกฤดู ส่งให้กับทางประเทศญี่ปุ่นหรือตะวันออกกลาง แล้วก็แถวเขตยุโรปนะครับ เป็นผู้ที่ ทำการปลูกมาหลายปีแล้วแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย ก็ได้ ทำการประกวดนะครับแล้วก็ได้รางวัล ชนะเลิศ รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ที่สองอะไรหลายรางวัลนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ ท่านเกษตรกร ที่อยู่ในเขต อำเภอสามโก้นะครับจังหวัดอ่างทอง คือ นายกำไรชวนชมนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับท่าน ครับ ก็ขณะนี้นะครับได้เดินเข้ามาในสวนของลุง กำไรนะครับตอนนี้เนี่ยก็อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเขียวเสวยนะครับ เขียวเสวยเนี่ยบางทีเนี่ยที่ทั่วๆไปเนี่ยการติดดอกออกผลเนี่ยก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับแต่ใช้ตัว โปรตีนอะมิโนไปแล้วเนี่ยทำให้ผลเนี่ยดกแล้วก็ โตสม่ำเสมอ แล้วก็โตดีด้วยครับ ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยดูจากผลงานนะครับที่ เห็นกับตาเลยว่าโตดีแล้วก็ดกด้วยนะครับใช้โปรตีนอะมิโนตัวนี้นะครับ ก็ จากที่เราได้ เข้ามาจากทางปากทางนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอกับ ท่านลุงกำไรแล้วนะครับ ที่เป็นเกษตรกร ทำเกี่ยวกับมะม่วงนอกฤดูนะครับ แล้วก็ ในฤดูด้วย แต่ว่า นอกฤดูเนี่ยจะให้ผลผลิตที่ดี แล้วก็ มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวมีคุณภาพยังไงเนี่ยผมก็อยากจะให้ทางลุงกำไรนะครับได้แนะนำตัวแล้วก็ผลงานที่ลุงกำไรได้ทำอยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้คือคุณเอกนะครับ อยู่คลื่นวิทยุ เก้าสิบหกจุดสองห้า นะครับ เป็นผู้แนะนำให้ทางลุงกำไรเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของโปรตีนอะมิโนของบริษัทนะครับ ยังไงเดี๋ยวให้ลุงกำไรเนี่ยแนะนำตัวก่อน เพราะว่าจากท่านแล้วเนี่ยมันก็มีผลงานเยอะแยะเหมือนกันฮะ ดีเด่นในจังหวัดอ่างทองนะครับ เดี๋ยวเชิญพบกับลุงกำไรเลย
สวัสดีครับ ผมนายกำไรเชยชม เกษตรกรที่อยู่ตำบลยี่ล้น อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ก็ได้ทำมะม่วงมาหลายหลายปีเหมือนกัน ก็มีมีทางทางคุณเอกเนี่ยมาแนะนำให้ใช้ อะมิโนโปรตีนเนี่ย
ครับ
ก็ลองใช้มา มาสามสี่เดือนก็ถือว่าว่าดีครับ
ครับ
ก็ก็ทำไว้เยอะเหมือนกันแหละพอที่จะส่งได้
ครับ ก็คือของลุงกำไรเนี่ยจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ ที่ที่ทำนอกฤดูด้วยกันเนี่ยก็หลายไร่ๆนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยก็ กำลังออกผลผลิตอยู่ ก็ที่มาส่งเนี่ยครับ เห็นไหมมีเต้ามีอะไรเนี่ยกำลังจะ ใกล้จะส่งออกแล้วนะครับ ส่งออกเนี่ยก็มีหลายประเทศด้วยกันนะครับ ที่ส่งออกอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็มีญี่ปุ่น
ก็ญี่ปุ่นมั่งยุโรป ดูไปจีน มีหลายหลายหลายท่านแล้วแต่บริษัทติดต่อมา
ครับ
สายไปหลายที่เหมือนกัน
ตอน หลายที่เหมือนกันนะครับ อันนี้ปลอดสารพิษ
ปลอดปลอดสารพิษ
ได้ข่าวว่า ตอนนี้มีหลายบริษัทมาติดต่อ
ครับ
เมื่อวานรู้สึกจะไปดูไบ
เมื่อวานไปดูไบ
เมื่อวาน
ครับ แล้วจะมีพรุ่งนี้ก็จะไป
พรุ่งนี้ก็จะไป ไปยุโรปกับไปดูไบ
อืม
เมื่อวานสี่ตันไปแล้วครับ
เมื่อวานสี่ตันไปแล้วนะครับ
สี่ตันครับ
ใช้ใช้อะมิโนนี่มันดีอย่างลดลดปุ๋ยลงไป อย่างเช่น ถ้าเราใช้สิบลูกเราก็จะใช้ประมาณแค่ห้าลูกอย่างเงี้ย ใช้เคมีอ่ะ แล้วก็ฉีดอะมิโนนี่ไปตลอดตลอดก็ พืชมันก็ ให้ผลผลิตที่ดี งาม เสมอต้นเสมอปลายดี แล้วก็ลูกก็จะติดสม่ำเสมอผิวสวย อย่างอย่างกะทิที่ดูดูกันนี้เนี่ย
ตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับที่ที่ปลูกอยู่ในใน
ก็มีเขียวเสวยก็น้ำดอกไม้เบอร์สี่และสีทอง
อ่ะอะไรที่ตอนนี้ที่เห็นผลว่าติดได้ดีที่สุดเลยตอนนี้นะครับ
ก็มันก็ติดเหมือนกันหมดทั้งสามพัน
<laughs> เอ่อเขียวเขียวเนี่ยธรรมดามันติดยากใช่ไหมฮะที่ที่เอ่อเคยเคยเกษตรกรเคยทำมาเนี่ยแต่ปีนี้รู้สึกติดเยอะที่ผมไปถ่ายทำมาเมื่อกี้
มันมันเออมันก็อยู่ที่ ที่การใช้ใช้การใช้เทคนิคด้วยแล้วก็ใช้ ก็ไอโปรตีนอะมิโนด้วย ถ้าใช้ถูกขั้นตอนมันมันก็ รู้สึกว่ามันก็จะจะติดดกดีอ่ะ
แล้วก็สภาพภูมิอากาศ
อ่า
ก็มีส่วนเยอะ
ครับเกษตรกรท่านใดนะครับตอนนี้นะครับถ้าอยากจะให้เขียวเสวยติดดีๆนะครับเพราะว่าเขียวเสวยเป็น เป็นผลไม้มะม่วงเนี่ยที่ติดยากที่สุดนะครับแต่ว่า ทางลุงกำไรนะครับทำได้ประสบความสำเร็จนะฮะตอนนี้ติดมากเลยนะครับหลายๆสวนก็ได้มาขอชมนะครับแล้วก็ได้มาศึกษาแต่ลุงกำไรเนี่ยเป็นเกษตรกร ที่ดีนะครับคอยแนะนำให้เกษตรกรในกลุ่มนะครับได้ ใช้ของที่ดีและมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้คุณภาพด้วยเพราะว่าการส่งออกเนี่ยถ้า คุณภาพไม่ดีนะครับหรือ ผลผลิตออกมาแล้วไม่สม่ำเสมอนะครับเขาก็จะไป หาที่อื่นนะครับแต่ที่อื่นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่าน้อยมากนะครับฟังจากลุงกำไรว่าตอนนี้เนี่ยมะม่วงแทบไม่มีเลยใช่ไหมตอนนี้ที่วิ่งมาหาลุงกำไรคนเดียวเลย
คือคือภาคกลางมันมีแต่มันผิวมันใช้ไม่ได้ แล้วยังก็ไป ไปขึ้นไปทางเหนือก็ ผิวมันไม่สวย ถ้าใช้ตัวนี้แล้วมันจะช่วยช่วยผิวได้ได้เยอะเหมือนกัน ก็ยังกับที่เคยเคยมาดูตอนเล็กๆกันอ่ะ มันมีเพลี้ยมีแมลงมาแต่ก็ป้องกันได้
ตอนนั้นเพลี้ยไฟเยอะมากเลยนะครับ
เออ
มันเต็มเลย
อืม
เยอะปริมาณเยอะมาก
เต็ม
แต่คือมันก็ตายเฉยแต่มันไม่ทำให้
มันมันก็เป็นมั่งแต่เป็นส่วนน้อยอ่ะแต่ถ้าไม่ใช้ไอ้โปรตีนนี่แล้วมันก็
ลูกเสียหาย เป็นนิด
อาจจะเป็นเยอะอย่างกับเหมือนที่อย่างคนอื่นเขาเป็นกันอ่ะ ตอนนี้ถ้าผิวไม่ดีก็คือไปนอกไม่ได้
คือคือที่ลุงกำไรพูดมาคือผมได้เชิญด็อกเตอร์มานะครับได้มาวิเคราะห์ว่า ทำไมที่เพลี้ยไฟ ทำลายได้ได้น้อยเพราะว่า ถ้าฉีดสารโปรตีนอะมิโนเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้อายุของช่อดอกเนี่ยสั้นขึ้นหมายความว่า เจริญแล้วก็แข็งแรงได้ไวขึ้นสมมุติว่า อาจจะใช้เวลาประมาณยี่สิบสองวันแต่ตัวนี้จะเหลือประมาณสักสิบสี่ถึงสิบเจ็ดวันการทำลายของเพลี้ยไฟเนี่ยก็จะทำให้ทำลายได้ ไม่ทันเพราะว่า ก้านจะแก่ก่อนนะครับที่ที่ได้พาด็อกเตอร์มานะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า เราเนี่ยสามารถที่จะ ต้านทานโรคได้ด้วยแล้วก็ทำให้การติดดอกออกผลเนี่ยมีผลเพราะว่า มะม่วงเนี่ยถ้าสมมุติว่าทั่วๆไปถ้าฉีดแล้วเนี่ยใช้สารเคมีมากเกินไปก็จะทำให้ ดอกเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ แล้วก็ลำต้นก็ไม่สมบูรณ์แต่ตัวโปรตีนอะมิโนเนี่ยจะไปช่วย ปรับโครงสร้างของลำต้นนะฮะทำให้ลำต้นสมบูรณ์ สามารถที่ติดดอกออกผลได้ได้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเอกว่าอีกคนหนึ่งครับว่า คือเรื่องอากาศภูมิอากาศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผลผลิต ต้องติดดีแล้วมากกว่านี้อันนี้ไปเจอฝนรู้สึกไปโดนฝน
ใช่เจอฝนนะแล้วช่วงนี้ก็อากาศอากาศหนาวอากาศเย็น
อากาศหนาว ทำให้ลูกเนี่ยแทนที่จะเจริญเติบโตได้สมมติว่าอย่างลุงกำไรเนี่ยกะไว้ประมาณสักกี่วันนะที่ที่จะเก็บผลได้เนี่ย
เก้าสิบวันมันเลย
เก้าสิบวันแต่ตอนนี้อาจต้องยืดไปนิดหน่อยเพราะว่าปัญหาคืออากาศมันเย็นช่วงตอนนี้เราอยู่ในเดือนประมาณ
มกรา
ธันวามกรานะ
ช่วง
อากาศเย็นมัน
ต้นปีปลายปี
เข้ามาก็เลยหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบแต่ความสามารถของคุณลุงกำไรเนี่ยคือประสบการณ์ทำมาหลายปี แล้วก็มีรางวัลมาเยอะนะครับก็เลยได้ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆคือ พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ทันสมัยนะครับเกี่ยวกับการ พบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับเอามาใช้กับ มะม่วงนอกฤดูนะครับเพราะว่ามะม่วงนอกฤดูนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับถ้าไม่มีประสบการณ์แล้ว โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็น้อยนะครับก็ได้ ลุงกำไรนะครับมาถ่ายทอดแล้วก็ให้ความรู้กับเกษตรกร
ตอนนั้นที่มาให้ลุงใช้ประมาณสักสามสามสี่เดือนนะตอนนั้นตอนนั้นเข้ามาหาลุงก็คือแบบลุงบอกข้าวแนะนำเรื่องเรื่องผมเห็นมะม่วงเห็นลุงก็ทำส่งออกมะม่วงเนี่ยก็เลยคุยกับลุงลุงก็เออยอมยอมที่จะ
อืมใช่
ช่วยช่วยใช้ให้อะครับลุงก็เป็นลุงก็เป็นเกษตรกรเหมือนรุ่นใหม่ครับคือจะบางคนถ้าผมไปคุยกับชาวนาบางคนนะเขาก็จะไม่ทดลองของใหม่ๆเลย มาคุยกับลุงลุงว่าเออไงลองเอามาใช้ดีลุงเขาก็เลยแบบมีนาอยู่ด้วยลุงก็เลยลองตอนนั้น นานี่ใกล้จะเกี่ยวแล้วมั้งนะฉีดเที่ยวสุดท้ายที่ทางอาจารย์เขาแนะนำมาผมก็เลยมาแนะนำลุงเขาอีกทีลุงเขาก็ลองไปฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับลุง ตอนนั้น
เอาตั้งแต่มะม่วงเริ่มตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่
ก็ฉีดมะม่วงถ้าตอนแรกก็ต้องราดสาร ก่อนก่อนจะดึงช่อ ก่อนจะดึงช่อสิบวันเนี้ยเอาโปรตีนอะมิโน ใส่ไปด้วย มันก็เจริญเติบโตได้ดีมันแล้วมันจะออกไวกว่าปกติที่ที่ไม่ได้ใส่ ก็ใส่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็เท่าผสมน้ำเยอะก็ก็ชดเชยไปเรื่อยๆก็ก็เท่าเกินนั้นมันคือคือมันงามไปก็ไม่ดี ก็ต้องใส่ใส่น้อยๆไปก่อน บางคนกลัวก็อยากจะให้งามก็ใส่ไปเยอะๆใส่อันเยอะๆมันก็งามไปงามไปเพราะมะม่วงเราต้องการลูกต้องการช่อถ้างามไปมันจะไม่ออกช่อ มันต้องใส่ ถ้าใส่ยี่สิบเนี่ยถ้าถ้าลดลงได้นิดหน่อยก็ก็ลดลงไปแล้วก็ไปใส่ช่วงยี่สิบซีซีช่วง ช่วงก่อนจะบานเนี่ย มันจะผสมเกสรได้ดี
แล้วตอนเขียวเสวยลุงใส่ไปกี่ซีซีครับ
ก็ยี่สิบเหมือนกันตอนนี้ว่าไอ้ยี่สิบซีซีของเคียวเสวยอะ มันมันได้ผลดีมากเลย มันออกช่อได้ดีมากๆเลย แต่น้ำมันคล้ายๆมันจะงามไป
อย่างนั้นก็ต้องลดปริมาณถ้าน้ำดอกไม้ก็ต้องลดลดปริมาณลงมานิดหน่อยครับก็ไม่เปลืองดีดีครับ
ต้องต้องลดปริมาณลดลดไปนิดหน่อย ก็ตามขั้นตอนฉีดถ้าตามนั้นๆก็ทุกสิบวัน ถ้าใครมันกลัวเปลืองไปก็สักสิบห้าวัน ถ้าถ้าอยากให้งามๆก็สิบวันเนี่ยถ้าถ้าถ้าฉีดเจ็ดวันมันก็งามไป เอาสักสิบวันครั้งสิบวันครั้ง ถ้าเป็นข้าวก็แล้วแต่ดูเหตุการณ์ข้าวก็ ปีนี้มันใช้ตั้งแต่คุมเลนเลยรู้สึกว่ามันดี เดี๋ยวไปดูได้ข้าวนี่มองเห็นกระตายอยู่ข้างนอก
อืม
แต่ข้าวนี่เขียวเขียวเลยใช่ไหมฮะ
เขียวงามดี
เพราะผมมีอย่าง
ใบแข็งดีซะด้วย
อย่างประสบการณ์จากลูกลูกค้าที่ที่รับจากผมไปลองอะนะมีลูกค้าแถวทางทุ่งตะเพียนทางสามโก้น่ะเยอะเขาเขาบอกว่าเอ่อข้าวเขียวแล้วก็เขาก็ลดปริมาณปุ๋ยลงไปได้ครึ่งหนึ่งเลยครับแล้วก็มีทางทุ่งแฝกแถวแถวสามชุกอะไรเงี้ยมีก็มีมีอยู่
แล้วแล้วถ้าฉีดข้าวถ้าถ้าฉีดตอนก้มหน้าไอ้ไอ้ข้าวก้มหน้าเรียกข้าวก้มหน้าสั่งมันจะนิ่ม
อืม
มันมันช่วยช่วยตอนที่เราเราไม่เผาซังเนี่ยเอาซังมามาทำเป็นปุ๋ยเนี่ยได้อีกหลายร้อยโลเหมือนกัน
อืม
ส่วนมากที่ลูกใช้ลูกค้านำไปใช้นะอ่าตั้งแต่ทีแรกเลยหยดตั้งแต่หยดลงไปในน้ำอ่ะฟางเปื่อยไม่เกินเจ็ดวันนิ่มแล้วก็ไถง่ายไม่ติดไม่ติดผานครับ
นิ่ม
ใช้กับข้าวมันง่ายแต่มาใช้กับผลไม้เนี่ยมันมันต้องใช้ขั้นตอน
โอ้โห
ต้องมีขั้นตอน
แล้วก็ต้องใช้เวลา
ครับ
ต้องอดทนหน่อยถ้าไม่อดทนก็ต้องเลิกไปเลยนี่นี่อดทนมามากี่เดือนเนี่ยจะสี่เดือนอยู่แล้วเนี่ย
สี่เดือน แต่ช่วงช่วงมีดอกนี่เราก็ไม่ฉีดใช่ไหมครับ
ช่วงบานเราต้องเว้น
ต้องเว้น
เพราะเพราะไอ้นี่ถ้าไปฉีดแล้วมันเหนียวมันผสมเกสรไม่ได้
ครับ
ก็ไม่กี่วันหรอก
อ่าแต่ก็ใช้ใช้เอ่อใช้ตลอดใช้ตั้งแต่เริ่ม
ไม่เกินห้าวันเจ็ดวัน
พอเราล่าสารปุ๊บเริ่มดึงนะครับ แล้วก็ฉีดทุกสิบวันไป
นั่นแหละ
เอ่อตลอดเลยจนกว่าเอ่อเก็บเกี่ยวเลย
อันนี้ถ้าฉีดก็ดูดูระยะมันถ้ามันงามไปก็ให้ลดลงมา
ช่วง
เออ
ช่วงนั้นโตเร็วมากเลยลุงบอกพอมาเจอ
นั่นแหละ
เออ
ช่วงหนาวก็จะชะงักไปนิดนึงอากาศเย็น
ครับก็ได้เชิญลุงกำไลนะครับ จากที่เราได้นั่งคุยกันแล้วได้มาดูผลงานจริงนะครับ ก็เลยตอนนี้มีพิเศษเข้าไปอีกนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ต้นเดียวเนี่ยสามารถที่จะ มีหลายพันธุ์ได้นะครับ อันนี้ก็คือเขียวเสวย อันนี้น้ำดอกไม้ สีทอง หรือเบอร์สี่ครับ
สีทอง
สีทองนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ลูกจะสวยมากเนี่ยในในลำต้นเดียวกันเนี่ยมีมีสองสายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของ
ใช้เสียบยอดฝาก
คุณลุงกำไลนะครับเดี๋ยว ลองดูนะครับว่าตัวเนี้ย เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้ฟังลุงกำไลกันแล้วกันนะครับ ครับไอ
เนี่ยที่ที่ไอ้อะมิโนโปรตีนน่ะไอ้เขียวเสวยอะ ที่เขาทำไม่ออกแต่แต่ผมก็เคยทำออกทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้มันมันออกก็เยอะกว่าเขา
ออกเยอะนะครับ
แล้วมันก็ก็ติดอย่างที่เห็นนี่เนี่ย ไอ้ความติดความอะไรก็ไม่ต้องอธิบายนะก็ก็ดูดูเอางี้แหละ แล้วก็ไอ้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 เสียบอย่างเงี้ยถ้าถ้าว่างงานก็มาเสียบได้มันมี ก็มันมีทั้งคุณทั้งโทษไอ้อย่างต้นเดียวสองพันอ่ะ มันมันดูแลยากหน่อย
อืม
เท่าเท่าพันเดียวมันมันรักษาง่าย
เพราะเขียวเสวยก็จะดูแลอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
น้ำดอกไม้ก็จะดูแลอย่างมันยากตอนฉีดยาเพราะจะผสมยาไม่เท่ากันมันก็
แต่นี้ถ้าถ้าเป็นทางเกษตรอ่ะเขาก็ชอบให้ต้นเดียวมีหลายๆพัน การดูแลตอนนี้ดูแลมันคือเกษตรกร
ทางปฏิบัติมันจะยากนะฮะ
ใช่ปฏิบัติยาก เนี่ยจะยังไงถ้าถ้าคนอื่นไปทำถ้ามันดกอย่างเงี้ยคือ คือก็ก็ชัดละ หรือจะดกปีเดียวก็ลองดูดูปีหน้าอีกปีก็แล้วกัน
ครับ ก็ดกมากนะครับเดินดูแล้วเนี่ยโอ้โห ติด ทุกเอ่อเขาเรียกท่อเลยนะครับเนี่ยฮะแล้วลูกก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ
มัน มันมันมันเก็บไปเมื่อวานก็ประมาณ ต้นประมาณสี่ลังถึงห้าลัง สามลังเงี้ย
อ๋อ
เมื่อวานเก็บไปสามสี่ตันแล้วต้นหนึ่งก็
ก็ต้นต้นก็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 เกือบเกือบร้อยโลเหมือนกันเนี่ย
ร้อยโลได้ไหม เก็บขณะเก็บไปแล้วร้อยโลเนี่ยนะ
ต้น ต้นหนึ่งเป็นร้อยโล
เนี่ยผิวผิวเนี่ยถ้าเท่าผิวแล้วยอมรับเลยอะผิวอะ
ที่เห็นนี่เก็บไปร้อยไปร้อยโลแล้ว
ผิวสวยนะครับสังเกตเกลี้ยงไม่ค่อย แล้วได้ราคาดีครับตรงนี้นะครับ
ผิว
ปัญหาคือ
เนี่ย
พวกเชื้อราหรือแมลงที่เข้ามาทำลายก็รู้สึกจะต้านทานโรคได้ดีนะครับ แล้วก็ติดผลดกมากนะครับ ดูแล้วเนี่ย จากการ ทำนอกฤดูนะครับอันนี้นอกฤดูถ้าในฤดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
โปรตีนอะมิโนก็เนี่ยนี่อย่างน้ำดอกไม้เนี่ย
แต่นี่มันนอกฤดูนะครับตัวเนี้ย
มันเล็กไปหน่อยได้
เริ่มทยอยเก็บ
อีกอีกอีกไม่เกินวันที่ยี่สิบนี่ก็ต้องเก็บหมดแหละ
อ๋อครับ
ไม่เกินไม่เกินยี่สิบมกรานี้ก็หมดแล้ว
เนี่ยยี่สิบมกราเนี่ย
อันนี้เขียวเสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อเอ่อ ดอกไม้เบอร์สี่กับ สีทองนะครับ
สีทอง
เดี๋ยวจะไปดูข้างใน นะครับ เดี๋ยวให้ลุงกำไรพาชมอีกนิด
จะดูนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยไอ้เบอร์สี่
ก็นี่ก็คือน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ ที่ฟังจากลุงกำไรแล้วเนี่ยแกบอกว่า อย่างเงี้ยต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยโล นะครับ มีหลายต้นนะครับตรงนี้แล้วเมื่อวานเนี่ยเก็บไปแล้วอย่างที่เอ่อ
ต้นใหญ่อะต้นเล็กเอาไว้ไม่ได้นะ
เอ่อลุงกำไรว่านะครับ เนี่ยครับ ดกมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า สีสันเป็นยังไงนะครับ
นี่คงยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นี่กำลัง
โอ้แต่ลูกยังไม่ใหญ่นะครับยังเก็บไม่ได้ <laughs> ต้องรออีกสักหน่อยนึง
ต้องต้องต้องสวนนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่จะเก็บขายในอีกพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลุงกำไรเปิดให้ดูนะครับเรา <laughs> ไม่ชำนาญการทางนี้ <laughs> เปิดมาลูกเล็กไปหน่อยแต่แต่ผลผลิตดกมากนะครับแล้วก็เอ่อเป็นร้อยโลนะครับจากลุงกำไรว่านะครับเป็นร้อยโล
มันอยู่นอกเขตหมดเลยนะ
เดี๋ยวให้ลุงกำไรนั่นอีกทีครับนู่นนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังถ่ายกันอยู่เลยนะครับว่า มะม่วงเขียวเสวยดกมากนะครับตอนนี้ ครับก็อันนี้เป็นน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ อันนี้ลุงกำไรบอกว่าเนี่ยใกล้จะเก็บได้แล้วนะครับ
มันมีแค่นี้หรือมันโอนหยิบไปมั่งก็ไม่รู้
อ่าที่เห็นว่ามันไม่ค่อยมีก็เพราะว่าลุงกำไรเก็บไปบ้างแล้วอันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวจะทำการเก็บนะครับ โลนึงเนี่ยตอนนี้นะครับน้ำดอกไม้เบอร์สี่เนี่ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนะครับตอนนี้ ที่เก็บต้องเป็นสภาพนี้นะครับนี่ก็คือเกรด เอ นะครับ